สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ชี้เป้าฟุตบอลเด็ดประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแผนครับเดินทางกันมาถึงวันศุกร์แล้วก็ยังคงมีฟุตบอลลงเตะอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมลีกหรือว่านัดชิงฟุตบอลถ้วยนะครับก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับฝากบอลดีๆคัดตัวแพงแถวบนสุดมาแล้วที่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเราในนั้นมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแวววับให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันมีการพูดคุยด้วยนะครับขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ ศุกร์ที่30พฤษภาคมมีซุปเปอร์ลีกตุรกีนัดปิดซีซั่นนะครับ3คู่ด้วยกันกาลาตาสรายพบอิสตันบูลบาซักเซเฮียเวลาเที่ยงคืนคาซิมปาซาพบกอสเทเปแล้วก็อัลตันยาสปอร์พบแทรบซอนสปอร์ทั้ง3คู่ลงเล่นเวลาเที่ยงคืน มีลาลิก้า2ของสเปนหรือว่าเซกุนดาดิบิซิออนซึ่งเป็นนัดปิดซีซั่นเหมือนกันกาสยอนพบเรอัลซาราโกซา 1:30 น.มีคิงส์คัพซาอุดีอาระเบียนัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างอัลอิติฮัดกับอัลคาซิยาเวลา 1:00 น.มีดิวิชั่น1ไอร์แลนด์เวกฟอร์สกับดันดอฟเวลา 1:45 น.แล้วก็เซเรบีของบราซิลนะครับวิลาโนวาพบกับเกรมิโอโนโวริซอนติโนเวลา 5:00 น.เป็นบอลเช้าครับ เริ่มต้นวันนี้กันที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีนัดปิดซีซั่นเวลาเที่ยงคืนกาลาตาสรายพบกับอิสตันบูลบาซักเซฮีกาลาตาสรายนี่ก็เป็นแชมป์ของลีกตุรกีนะครับซุปเปอร์ลีกในซีซั่นนี้ไปเรียบร้อยแล้วโดยที่เป็นแชมป์3ปีซ้อนซะด้วยนะครับในขณะที่อิสตันบูลบาซักเซเฮีย ยืนยันการจบที่อันดับ5ของตารางซุปเปอร์ลีกซีซั่นนี้ จากการที่แม้ว่าจะนำหน้าเอยุบสปอร์อันดับ6อยู่แค่คะแนนเดียวนะครับแต่ว่าทีมอันดับ6อย่างเอยุบสปอร์เนี่ยแข่งครบโปรแกรมไปแล้วนั่นเอง ผลงานช่วงหลังถือว่าคู่นี้แตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่ากาลาตาสรายเนี่ยมาโหดเหลือเกิน5นัดหลังสุดชนะรวดแล้วก็จริงๆแล้วพวกเขาชนะมาติดกัน10นัดในทุกรายการด้วยนะครับ ส่วนทางบาซักเซเฮียเนี่ยช่วงหลังๆนี่ชนะสลับแพ้นะครับ แพ้3ชนะ2จาก5นัดหลังสุดเกมล่าสุดแพ้ต่ออดาน่าเดมิสปอร์คาบ้านเลย2-3 ผลการพบกันโดยตรงของคู่นี้ก็ยังเป็นกาลาตาสรายที่ดีกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชนะ4จาก5เกมหลังสุดที่พบกันเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นปีก็กาลาตาสรายบุกชนะ2-1 ความพร้อมของทั้งคู่ในคืนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับเจ้าถิ่นกาลาตาสรายขาดแค่เมาโรอิคาดี้รายเดียวส่วนบาซักเซเฮียก็ขาดแค่โอนูเออร์กุล คนเดียวเท่านั้นเหมือนกันในขณะที่การจัดทัพนะครับคาดว่ากาลาตาสรายจะใช้ระบบ 4-3-3 ยืนพื้นหน้าเป้าเนี่ยนัดที่แล้วเป็นอัลวาโรโมราตาแต่ว่าเกมนี้เชื่อว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับจะกลับมาทวงตำแหน่งโดยที่ในตอนนี้นะครับโอซิมเฮนก็ยืนนำดาวซันโวนะครับยิงไป25ประตูส่วนฝั่งของบาซักเซเฮียใช้ระบบเป็น 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าก็น่าจะมีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเกมที่แล้วใช้เป็นฟิลิปเคนนี่เกมนี้น่าจะมีคริสตอฟปิออนเทคนะครับที่กลับคืนตำแหน่งโดยที่ปิออนเทคนี่ก็กดไป21ประตูเป็นรองดาวซันโวของซุปเปอร์ลีก แฮนดิแคปแต้มต่อเป็นกาลาตาสรายที่ต่ออยู่สูงพอสมควรนะครับ 1.25 แต่ถึงแม้จะสูงแค่ไหนก็ลุยได้เลยนะครับไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็น่าจะไปถึงนะครับเพราะว่ากาลาตาสรายแม้จะการันตีครองแชมป์ไปแล้วแต่ว่าพวกเขายังเล่นด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าชาวบ้านเขาอยู่นะครับในบรรดาเพื่อนร่วมลีกเนี่ยเห็นได้จากนัดที่แล้วก็ชนะกอสเทเปนอกบ้านแบบสบายๆเลย 2-0 ในขณะที่อิสตันบูลบาซักเซเฮียพวกเขายืนยันการจบที่อันดับ 5 นะครับก็ไม่ขึ้นไม่ลงไปกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นก็ คงไม่เต็มที่อะไรสักเท่าไหร่กับคิวที่เหลืออยู่อย่างนัดสุดท้ายนี้นะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าฟอร์มของพวกเขาก็ไม่คงที่ด้วยตลอดในช่วงหลังหนักไปทางแพ้ซะมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าแพ้3จาก5นัดหลังสุดขณะเดียวกันทางกาลาตาสรายเนี่ยไม่ได้มีเกมอะไรที่รออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลถ้วยเนี่ยก็ เตะจบไปแล้วสำหรับเตอร์กิชครับที่พวกเขาก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับชนะแทรบซอนสปอร์ 3-0 ในนัดชิงชนะเลิศเท่ากับซีซั่นนี้เนี่ยกาลาตาสรายเป็นถึงดับเบิลแชมป์บอลตุรกีเลยทีเดียวแต่นั้นเกมนี้ส่งท้ายในบ้านตัวเองกาลาตาสรายน่าจะเน้นนะครับเพื่อเอาชัยชนะส่งท้ายให้กับแฟนๆฉะนั้นก็ดูว่าคงต่อกรกันลำบากนะครับกาลาตาสรายน่าจะชนะได้แบบขาดลอยสวยๆ ให้อยู่ที่4-1 สกอร์สูงนะครับลุยได้เลยคาซิมบาซ่าพบกอสเทเปอีกหนึ่งคู่ของฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกนัดปิดซีซั่นในเวลาเที่ยงคืน อันดับตารางเนี่ยคู่นี้ยืนอยู่ติดกันกอสเทเปเป็นอันดับที่8คาซิมบาซ่าเป็นอันดับที่9แต้มเนี่ยก็เท่ากันด้วยนะครับมี47คะแนนเท่ากัน ผลงานช่วงหลังก็ไม่ถือว่าต่างกันมากนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างชนะคู่แข่งได้แค่2จาก5นัดหลังสุดโดยที่คาซิมบาซ่าเนี่ยนัดล่าสุดเสมอกับกาเซียนเทปนอกบ้าน2-2ในขณะที่กอสเทเปดูแย่กว่านิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ชนะใครมา3เกมซ้อนแล้วก็แพ้มา2นัดติดด้วยนะครับแพ้ต่อริเซสปอร์ขาดลอยเลย3-6แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ทีมแชมป์กาลาตาสรายขาบ้าน0-2ผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้กอสเทเปดีกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าชนะ4จาก5นัดหลังสุดโดยเฉพาะ2นัดล่าสุดที่เจอกัน ออกสกอร์5-0ทั้ง2เกมเลยนะครับโดยที่กอสเทเปเปิดบ้านชนะ 5-0 แล้วก็เกมล่าสุดเมื่อกุมภาพันธ์นะครับกอสเทเปบุกชนะคาซิมาซ่า 5-0 ซึ่งเป็นเกมในฟุตบอลถ้วย เตอร์กิชครับ แต่ว่าในเรื่องของสภาพทีมเนี่ยคาซิมบาซ่าดูดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับขาดแค่2รายคือคามิลเพียตคอฟสกี้แล้วก็ซาดิกซิปพีนาส่วนฝั่งกอสเทเปขาดอยู่5คนด้วยกันนะครับชาวมาโดการเอโดการอิซักโซเลอิสมาอิลคอยบาซี่แล้วก็ฮวน การจัดทัพสำหรับคืนนี้คาซิมบาซ่าน่าจะมาด้วยระบบ 4-1-4-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นนูโน่ ดาคอสตาส่วนฝั่งของกอสเทเปใช้เป็น 3-4-1-2 นะครับกองหน้าคู่เป็นคูบิไลคานาซูคิสแล้วก็โรมูโรครูสแฮนดิแคปเปิดมาที่คาซิมบาซ่าต่ออยู่ 0.75 ก็ถือว่าสูงแพงอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ก็น่าที่จะตามน้ำไปอยู่เหมือนกันนะครับเพราะมองว่าคาซิมบาซ่าเนี่ยก็ดีกว่ากอสเทเปในชั่วโมงนี้นะครับอยู่นิดหนึ่ง โดยเจาะไปที่ผลงานการเล่นในบ้านของคาซิมบาซ่าเนี่ย6นัดหลังพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวก็ถือว่าเล่นในบ้านได้โอเคอยู่นะครับในขณะที่กอสเทเปเนี่ยหลังจากที่พวกเขายืนยันการจบกลางตารางนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ 8-90 ก็ดูจะปล่อยๆแล้วนะครับทำให้2นัดหลังเนี่ยแพ้ยับเยินเลยแพ้ริเซสปอร์ 6-3 นะครับแล้วก็แพ้ทีมแชมป์กาลาตาสลาย 0-2 ฉะนั้นถือว่าคาดหวังยากนะครับในชั่วโมงนี้ที่กอสเทเปจะไปดึงผลจากใครได้ เบื้องต้นให้คาซิมบาซ่าเฉือนๆไปก่อนแล้วกันนะครับที่ 1-0 สกอร์ต่ำแต่ว่าก็ดูมีโอกาสที่คาซิมบาซ่าจะยิงได้มากกว่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ฝั่ง ต่อคาซิมบาซ่าครับอัลตันยาสปอร์พบทรัพซอนสปอร์เวลาเที่ยงคืน เป็นอีกคู่นะครับแล้วก็เป็นคู่สุดท้ายคู่ที่3ของซูเปอร์ลีกตุรกีในนัดปิดซีซั่นของค่ำคืนนี้นะครับ โดยที่แทรบซอนสปอร์เนี่ยเป็นอันดับ7ของตารางแต่ว่าก็ไม่ขึ้นสูงไปกว่านี้แล้วเพราะว่าแต้มเนี่ยตามหลังอันดับ6เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ในขณะที่ อันตันยาสปอร์เป็นอันดับที่14ของตารางแม้ว่าอันดับจะดูแย่นะครับแต่ว่าก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ตกชั้นเรียบร้อยเพราะว่าได้4โควต้าที่ตกชั้นไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง ผลงานช่วงหลังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทีมอันดับแย่ๆอย่างอัลตายาสปอร์เนี่ยดูจะดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่ามีชนะให้เห็นบ้าง1นัดจาก5นัดหลังสุดแม้ว่าเกมล่าสุดนี้จะแพ้ก็ตามนะครับอัลตายาสปอร์ออกไปแพ้เอยุปสปอร์1-2 ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งแทรบซอนสปอร์ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะครับเพราะว่าไม่ชนะเลยตลอด5นัดหลังสุดเป็นเสมอ3แพ้2แล้วก็เสมอมาติดกัน2นัดนะครับเกมล่าสุดเสมอซัมซุนสปอร์2-2 ในเรื่องของผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้เนี่ยแทรบซอนสปอร์ดีกว่าอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าเป็นฝ่ายชนะได้3ครั้งนะครับในขณะที่อัลตายาสปอร์ชนะได้1แล้วก็เสมอ1ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นปีแทรบซอนสปอร์เปิดบ้านยิงถล่มไปถึง5-0 รายชื่อตัวเจ็บของ2ฝั่งในวันนี้ถือว่ามีพอสมควรนะครับอัลตายาสปอร์ขาดบูรักอินเกนส์เอมเรอูซุนเออร์โดการเยซิยุต ซันเดอร์ฟานเดอร์สเตรกแล้วก็แทรบซอนสปอร์เนี่ยขาดอยู่5นะครับ อาเซนีบาตาฮอฟเอนิสเดสตันฮูเซยินเติร์กเมน เออร์นูรับเซวิกคานแล้วก็อูกูคานซาคี line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับอัลตายาสปอร์ใช้เป็น 3-4-2-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นบรายัน ซามูดิโอส่วนทางฝั่งของแทรบซอนสปอร์เนี่ยใช้เป็น 4-4-2 หน้าคู่ใช้อันโทนีเอ็นวาเคเม กับดานิโลซีการ แฮนดิแคปเปิดมาที่ศูนย์กลมๆนะครับไม่ได้ให้ใครเป็นต่อ เพราะนั้นก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับระหว่างเจ้าถิ่นหรือว่าทีมเยือนแต่มองแล้วอยู่ฝั่งอัลตันยาสปอร์เจ้าถิ่นน่าจะสวยกว่านะครับเพราะแม้ว่าอันดับจะต่ำกว่าแล้วก็ต่ำกว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเพราะว่าอัลตันยาสปอร์เป็นที่14ส่วนแทรบซอนสปอร์เนี่ยเป็นอันดับ7แต่ว่าอัลตันยาสปอร์ผลงานที่แย่ๆในช่วงหลังเนี่ยออกจะเป็นในเกมนอกบ้านซะมากกว่านะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครถึง8นัดติดต่อกันในทุกรายการสำหรับเกมเยือนแต่ว่าถ้าเป็นเกมเหย้าเนี่ยถือว่าอัลตันยาสปอร์ทำได้ดีแล้วก็ดีอย่างเหลือเชื่อด้วยนะครับเพราะว่า พวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านเนี่ยมาถึง8เกมติดต่อกัน แล้วก็มีช่วงที่ชนะ5นัดรวดด้วยนะครับก่อนที่เกมล่าสุดของการเล่นในบ้านเนี่ยจะเสมอกับคาเซนเทป 0-0 ดังนั้นในชั่วโมงนี้ที่แทรบซอนสปอร์เนี่ยแผ่วไปเยอะแล้วก็ drop ไปเยอะนะครับ ไม่ชนะใครเลยตลอด5เกมหลังสุดเนี่ยก็ดูว่าอัลตันยาสปอร์มีภาษีดีกว่านะครับในการที่จะเป็นผู้ชนะเกมนี้ ให้อัลตันยาสปอร์เฉือนชนะ1-0สกอร์ต่ำครับจากตุรกีมาที่สเปนนะครับเป็นนัดปิดฤดูกาลของลาลิก้า2หรือว่าเซกุนดาดิวิซิออนเกมระหว่างกาสเตยอนพบกับเรอัลซาราโกซาลงเล่นในเวลา 1:30 นอันดับตารางของคู่นี้อยู่ที่ติดกันที่ท้ายตารางครับซาราโกซาเป็นอันดับ17กาสเตยอนเป็นอันดับที่18แต่โชคเป็นของทั้งคู่นะครับที่ไม่ต้องลุ้นหนีตายในนัดสุดท้ายนี้เพราะว่าครบโควต้าไปแล้วสำหรับทีมตกชั้น4ทีม ผลงานช่วงหลังชัดเจนว่ากาสเตยอนไม่ดีนักนะครับเพราะว่าชนะแค่เกมเดียว เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมล่าสุดแพ้ต่อกรานาดา2-1ในขณะที่ซาราโกซาฟอร์มแรงเลยทีเดียวนะครับในช่วงหลังๆมาเนี่ยเพราะว่าชนะถึง3จาก5นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เป็นการชนะ3จาก4นัดหลังสุดด้วยเกมล่าสุดเปิดบ้านเชือด เดปอร์ติโบรากอรุญญาไป1-0ผลการเจอกันของคู่นี้โดยตรงเนี่ยเจอกันมาแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับกาสเตยอนชนะ2ซาราโกซาชนะ1เกมเจอกันล่าสุดเมื่อต้นซีซั่นเนี่ยกาสเตยอนบุกชนะซาราโกซาได้ถึงบ้านเลย2-1ความพร้อมในวันนี้กาสเตยอนมีตัวแบนเพิ่มมา1รายนะครับดาจิโร่ชิริโนะส่วนทางฝั่งดักกลาสอเรโอกับเคนเนตโอบิน่ามาม่าเป็น2ตัวเจ็บของพวกเขาส่วนซาราโกซาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างพร้อมนะครับขาดตัวเจ็บแค่รายเดียวหลุยส์โลเปส การจัดทัพที่คาดของกาสเตยอนใช้เป็นระบบ 3-4-2-1 หอกเป้าเป็นนิกมาคานิชส่วนทางฝั่งของซาราโกซ่าใช้เป็น 4-4-2 หน้าคู่ใช้เป็น ดานิเอลโกเมสนะครับยืนกับเปาซานส์ แฮนดิแคปเปิดมาแปลกๆเหมือนกันนะครับที่ว่าให้กาสเตยอนเนี่ย เป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.5 บังคับชนะซะด้วยนะครับเพราะหลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษนะครับว่ากาสเตยอนช่วงหลังไม่ดีเลย แพ้3จาก5นัดแล้วก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจากช่วง5นัดหลังมานี้ ผิดกับซาราโกซ่านะครับที่ดูจะร้อนแรงเลยทีเดียวในช่วงหลังๆทั้งที่อันดับของตารางของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ในจุดที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับยิ่งในเรื่องของสภาพทีมดูว่าซาราโกซ่าก็ดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ากาสเตยอนก็มีทั้งตัวเจ็บตัวแบนดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าซาราโกซ่าสู้ได้นะครับอย่างน้อยๆมีผลเสมอ ให้เสมอที่ 1-1 สกอร์ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นแฮนดิแคปที่กาสเตยอนต่ออยู่ 0.5 เนี่ยก็สวนรองซาราโกซ่าไป มาที่เกมสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยของซาอุหรือคือ Kings Cup นะครับซาอุดิอาระเบียลงเล่นในเวลา ตีหนึ่ง ตรงอัลอิติฮัดนะครับพบกับอัลคัสซิยาโดยที่อันดับในตารางครับอัลอิติฮัดเนี่ยเป็นแชมป์นะครับทิ้งห่างอัลฮิลาลรองแชมป์ไปเนี่ยก็ไกลโขอยู่ในขณะที่อัลคัสซิยาพวกเขาเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดซาอุซีซั่นนี้แต่ทำได้ดีอย่างเกินคาดนะครับเข้าป้ายที่อันดับที่4ของตารางซาอุดิโปรลีก ส่วนในรอบที่ผ่านมานะครับอัลอิติฮัดเนี่ยออกแรงเยอะทีเดียวนะครับในการที่สยบอัลฮิลาลจากการดวลจุดโทษในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับจากนั้นมาในรอบตัดเชือกนี่ก็เฉือนชนะอัลชาบับ3-2 ส่วนทางด้านอัลกาซิยานี่ก็กว่าจะชนะอัลราเอ็ดในรอบตัดเชือกนี่ก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดเหมือนกันนะครับได้ประตูชัยจากเปียร์เอมริกโอบามายองในช่วงทดเจ็บ 90+2 ชนะ 1-0 ส่วนผลงานในช่วงหลังของ ภาพรวมนะครับอัลอิติฮัดมาแรง ยอดเยี่ยมเลยนะครับด้วยการชนะ6นัดรวด6นัดสุดท้ายของซาอุดิโปรลีกนั่นแหละส่วนอัลคาซิยาเนี่ยก่อนหน้านี้ชนะมา4เกมซ้อนนะครับก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวแต่ว่านัดสุดท้ายนัดปิดซีซั่นแพ้ต่ออัลฮิลาล0-2 ผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้เนี่ยอัลอิติฮัดดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายชนะได้4ครั้งจาก5นัดหลังสุดที่เจอกันแต่ว่านัดล่าสุดที่พบกันเมื่อ7มีนาคมนะครับลงเอยด้วยผลเสมอ1-1 ความพร้อมสำหรับเกมชิงชนะเลิศบอลถ้วยนัดนี้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีนะครับอัลอิติฮัดมีปัญหาอยู่แค่นิดหนึ่งว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งเปแร็กไรโควิชเนี่ยเจ็บนิดๆนะครับต้องเช็คฟิตกันก่อนเกมส่วนทางด้านของอัลกาซิยาเนี่ยสมบูรณ์พร้อมสามารถใช้งานชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้โดยคาดว่าอัลอิติฮัดจะใช้ระบบเป็น 4-2-3-1 นะครับ ซูเปอร์สตาร์ของพวกเขาอย่างเช่นเอ็นโกโลกองเต้นะครับก็จะจับคู่ มิดฟิลด์กับฟาบินโยขยับขึ้นมาทางซ้ายเป็นอูไนเอร์นันเดสตรงกลางกลางรุกนะครับฮุเซมอาอูอาปีกขวาเป็นสตีเฟนเบิร์กไวแล้วก็กองหน้าเป็นจอมเก๋าคาริมเบนเซม่าด้านอัลกาซิยาใช้เป็น 3-5-2 แล้วก็เกมสุดท้ายของซีซั่นเนี่ยพวกเขามีการเก็บตัวหลักๆเอาไว้บ้างบางคนนะครับอย่างเช่นอิกนาซิโอเฟอร์นันเดสนาโชเฟอร์นันเดสอดีตกัปตันทีมเรอัลมาดริดหรือว่ากองหน้าอย่างฮูเลียนกิโนเนสนะครับที่เกมนี้ก็จะกลับคืนตำแหน่งหน้าคู่นะครับในการจับคู่กับปีแอร์เอเมริกโอบามายองแฮนดิแคปเปิดมาถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าให้อัลอิติฮัดเป็นต่ออยู่แค่ 0.25 ไม่ได้ถึงกับว่าบังคับชนะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าลุยได้เลยสำหรับคู่นี้ในการที่จะต่ออัลอิติฮัดนะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่ในจุดที่ดีมากๆนะครับรวมถึงว่าสภาพจิตใจก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับจากการเป็นแชมป์ ซาอุดิโปรลีกมาอีกหนึ่งสมัยเนี่ยยังมีทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่อัลอิติฮัดกำลังเข้าที่เข้าทางกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับชนะติดกันมา6นัดติด แล้วก็ขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ มาตรฐานเนี่ยดูจะดีกว่าทีมอื่นๆในลีกด้วยซ้ำไปและถ้าเทียบกับอัลกาซิยาโดยตรงเนี่ยก็ถือว่าห่างอยู่นะครับอัลกาซิยาเนี่ย เก็บแต้มในลีกก็68คะแนนตามหลังแชมป์อย่างอัลอิติฮัดถึง15คะแนนเลยทีเดียวก็ฉะนั้นถือว่ามาตรฐานของอัลอิติฮัดดีกว่าชัดเจนเกมนี้ก็น่าที่จะเอาชนะได้ใน90นาทีนะครับไม่น่าที่จะต้องเหนื่อยช่วงต่อเวลาอะไรสกอร์เนี่ยเบื้องต้นให้อัลอิติฮัดชนะที่2-1 ไปก่อนนะครับซึ่งเข้าข่ายสกอร์สูงแต่ว่าก็ลุ้นเอาในระหว่างเกมได้เหมือนกันว่าอัลอิติฮัดจะยิง ได้เยอะกว่านี้ขาดกว่านี้ก็มีสิทธิ์ครับย้อนกลับมาที่ยุโรปนะครับเป็นเกมดิวิชั่น1ไอร์แลนด์นะครับ First Division ของไอริช โดยที่เล่นในเวลา 1:45 เกมระหว่างเว็กซ์ฟอร์ดกับดันด็อกเว็กซ์ฟอร์ดเป็นอันดับ5ของตารางในตอนนี้ที่ผ่าน16เกมส่วนฝั่งดันด็อกนี่ก็ตามมาตรฐานนะครับยืนจ่าฝูงนำหน้าคอฟแรมเลอร์อยู่6แต้ม อันดับต่างผลงานก็แน่นอนว่าต่างอยู่แล้วนะครับเว็กซ์ฟอร์ดเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครมาติดกัน4เกมแต่ว่านัดล่าสุดนี้ก็ฮึดชนะเบรวันเดอเรอร์2-1ส่วนทางฝั่งของดันด็อกไม่แพ้ใครเลยตลอด5นัดหลังนะครับเป็นชนะ3เสมอ2เกมล่าสุดชนะเคอรี่ FC 2-0ในส่วนการเจอกันโดยตรงเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยใช้คำว่าไม่ต้องสืบได้เลยนะครับเพราะว่าดันด็อกชนะ 100% นะครับจากการเจอกันทั้งหมด7นัดโดยที่เกมล่าสุด ดันด็อกก็ยิงถล่มเว็กซ์ฟอร์ดไป 3-0 ความพร้อมของ2ฝ่ายอยู่ในจุดที่ดีเลยนะครับไม่ได้ขาด คนสำคัญไปทั้งตัวเจ็บตัวแบนก็ใช้ชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้เว็กซ์ฟอร์ดก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับนำโดยไมค์โรนะครับกองหน้าที่เกมที่แล้วยิงได้2ประตูเช่นเดียวกับดันด็อกก็จะเป็น 4-4-2 นะครับใช้ แกนหลักเป็นเลโอกาชา กับดาริลฮอร์แกน แฮนดิแคปอยู่ที่ดันด็อกเป็นต่อ 1.0 นะครับก็ไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็มองว่าลุยได้เลยเหมือนกันนะครับในการที่จะต่อฝั่งผู้มาเยือนไปนะครับเพราะว่ามาตรฐานคู่นี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฟอร์มการเล่น ซึ่งนอกจากช่วงหลังๆแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงคือ16นัดของ ดิวิชั่น1ไอร์แลนด์ผ่านไปนะครับดันด็อกยังไม่แพ้ใครเลยชนะ11เสมอ5แพ้0นะครับในขณะเดียวกันทางเว็กซ์ฟอร์ดเนี่ยแพ้ไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยแพ้7จาก16เกมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานต่างกันเยอะนะครับดันด็อกเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาจากลีกสูงสุดพรีเมียร์ดิวิชั่นเพราะนั้นมาตรฐานของพวกเขายังถือว่า เป็นทีมระดับลีกสูงสุดอยู่ก็ว่าได้นะครับยังดูดีกว่าทุกทีมในลีกรอง ดังนั้นเกมนี้ให้ดันด็อกบุกชนะที่2-0สกอร์ต่ำครับ ปิดท้ายไปที่บอลเช้าเวลา 5:00 เป็นเซเรบีของบราซิลนะครับวิลาโนวาพบกับเกรมิโอโนโวริซอนติโนหรือว่าจะเรียกว่าโนโวริซอนติโนอย่างเดียวก็ไม่ผิดนะครับ อันดับเนี่ยวิลาโนวาเป็นอันดับ4ของตารางส่วนโนโวซอนติโนนะครับโนโวริซอนติโนแหมชื่อเรียกยากอยู่เป็นอันดับ6นะครับหลังจากที่ผ่าน9นัด แล้วก็คู่นี้เนี่ยแม้อันดับจะต่างกันแต่ว่าแต้มเนี่ยเท่ากันเลยที่16คะแนน ฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างชนะ2จาก5เกมหลังสุดเหมือนกันแต่ว่าวิลาโนวาดูจะแย่กว่านิดนึงเพราะว่า2นัดหลังแพ้รวดนะครับแพ้ต่อครูไซโร่แพ้ต่อ กูยาบ้าในขณะที่โนโวริซอนติโนชนะ2จาก3นัดหลังก็ดูดีกว่ากันชัดนะครับเกมล่าสุดชนะปายซานดู3-1ผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด6ครั้งนะครับตามสถิติในช่วงหลังๆเนี่ยแล้วก็ต่างฝ่ายต่างชนะได้2ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นโนโวริซอนติโนเปิดบ้านชนะไป2-0เมื่อปลายปีที่แล้ว รายชื่อตัวเจ็บตัวแบนของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ full team สามารถใช้งานชุดที่ดีที่สุดได้การจัดทีมวิลาโนวาจะใช้มา เป็นระบบ 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นโปเวดาส่วนทางฝั่งโนโวริซอนติโนก็ใช้ระบบเดียวกันนะครับ 4-2-3-1 หอกเป้าเป็นนาตันโฟกาซาซึ่งเกมที่แล้วยิงแฮตทริกได้เลยฉะนั้นเมื่อแฮนดิแคปอยู่ที่ศูนย์กลมๆนะครับไม่ได้ยกใครเป็นต่อก็มองว่าทีมเยือนโนโวริซอนติโนดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับเกมนี้อย่างน้อยๆน่าจะเสมอได้หรือว่าโอกาสที่จะบุกชนะนี่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ก็ดูว่า โนโวริซอนติโนเนี่ยเข้าที่เข้าทางกว่าชัดเจนนะครับ วิลาโนวาเนี่ยแพ้ติดกันมา2นัดแล้วก็ลงเล่นเกมในบ้านล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อครูไซโร่ไปขาดลอยเลย 3-0 ในขณะเดียวกัน โนโวริซอนติโนฟอร์มโอเคเลยนะครับในการชนะ2จาก3นัดหลังแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า จำกัดลงมาเหลือแค่ผลงานในเซเรียบีเนี่ยก็จะเป็นการชนะ2นัดรวดด้วยนะครับ ฉะนั้นคืออย่างที่ว่านะครับอยู่ฝั่ง เกมิโอโนโวริซอนติโนดีกว่าให้บุกชนะ2-1สกอร์สูงครับ เรียบร้อยแล้วกับฟุตบอลวันศุกร์ที่30พฤษภาคมนะครับก่อนจากกันก็ย้ำอีกครั้งว่าขอฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยด้านในมีคู่ทีเด็ด VIP สวยๆคัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับมีการพูดคุยในนั้นด้วยคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับไปสรุปสกอร์แต่ละคู่นะครับกาลาตาสรายกับอิสตันบูลบาซักเซฮีให้กาลาตาสรายยิงขาด4-1สกอร์สูงคาซิมบาซ่ากับกอสเทเปให้คาซิมบาซ่า 1-0 สกอร์ต่ำอัลตายาสปอร์กับทรัพซอนสปอร์ให้เจ้าถิ่น 1-0 สกอร์ต่ำกาสเตยอนกับเรอัลซาราโกซาให้เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำอัลอิติฮัดกับอัลกาซิยาให้อัลอิติฮัด 2-1 สกอร์สูงเว็กซ์ฟอร์ดกับดันด็อกให้ดันด็อก 2-0 สกอร์ต่ำแล้วก็วิลาโนวากับโนโวริซอนติโนให้ทีมเยือนบุกชนะ 2-1 สกอร์สูงฉะนั้นตัวที่คัดแล้วตัวที่มองว่าน่าจะลุยได้เลยสำหรับในวันนี้มีอยู่ที่กาลาตาซารายอัลอิติฮัดแล้วก็ดันด็อกจนถึงเกรมิโอโนโวริซอนติโนบอลเช้านะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แถมถ้ากด Subscribe ช่อง เอาไว้ด้วยพร้อมกับเข้ากลุ่มของเราก็จะยอดเยี่ยมมากๆนะครับวันนี้โค้ชซันคัดตัวแพงขอลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่ลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ